ครับท่านผู้ชมครับได้เห็นแล้วนะครับภาพบรรยากาศของการประชุมว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมอย่างมากเลยครับก็ไม่แปลกใจเลยครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ 18 ครับที่จังหวัดนครพนมเราเริ่มต้น แล้ววันนี้มันก็มีความคืบหน้ามากๆในเรื่องของการที่เราไปติดต่อพัวพันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายเรื่องการท่องเที่ยวสำหรับ ในการหารือครั้งนี้ครับผมขออนุญาต เรียนถามท่านผู้ว่าการจังหวัดถึงบทสรุปในการที่เรามีข้อ บันทึกร่วมกันว่ามีเรื่องอะไรที่สำคัญบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ครับเรื่องที่สำคัญก็จะเป็นเรื่อง ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการทำให้เกิดความใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับในเรื่องของ การขนส่งสินค้า การไปมาหาสู่การท่องเที่ยวซึ่งกันและกัน แล้วก็การส่งเสริมให้เกิดการผลิต สินค้าที่เป็นที่ความต้องการของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับว่า อะไรที่เป็นความต้องการเราก็จะ มีการผลิตที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้9 จังหวัดนี้นะครับได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน เพราะแต่ละจังหวัดจะมีจุดเด่นจุดด้อย ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นนครพนมเรา นะฮะสกลนครเราเนี่ย เราก็เป็นกลุ่มจังหวัดที่มีการผลิตข้าวหอมมะลิ ซึ่งสามารถพัฒนาเป็นข้าวหางข้าวงอก แล้วก็สามารถส่งขายไปยังประเทศเวียดนาม ซึ่งมีความต้องการเรื่องนี้ถึงแม้เขาจะเป็นประเทศที่ผลิตข้าวแข่งกับเรา แต่ว่าคุณภาพสู้เราไม่ได้เพราะฉะนั้นข้าวที่อาจจะเป็นข้าวที่มี ความต้องการของชาวเวียดนาม หรือชาวต่างประเทศที่อยู่ที่เวียดนาม ซึ่งมีการลงทุน การเข้าไปอยู่อาศัยในเวียดนามมากเนี่ยเราก็จะเป็นเป้าหมายนะครับ เช่นการผลิตข้าวหาง ข้าว ที่เป็นข้าว ที่คนระดับ ต่างประเทศที่ไปอยู่ที่นั่นนะฮะต้องการบริโภค หรือไม่ก็พืชปลอดภัยอาหารปลอดภัยผลไม้ปลอดภัยปศุสัตว์ปลอดภัย เพราะนั้นก็เรียนว่า จังหวัดนครพนมเราคงจะต้อง ดำเนินการในเรื่องของการผลิตสินค้าเกษตรที่เป็นที่ต้องการของประเทศเพื่อนบ้านเรา
ครับผม
ครับ
ครับเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการที่เราจะมีรถโดยสารครับ
ครับ
มีพี่น้องประชาชนถามมาเยอะว่าเมื่อไหร่ที่จะเริ่ม
ครับ
วันนี้ผมคิดว่าคุณได้มีการหารือแล้วเป็นยังไงครับ
ครับก็เป็นบันทึกข้อตกลงที่ต้องผลักดันกันนะครับในระดับกระทรวงคมนาคมของทั้ง3ประเทศด้วย เพราะว่าในระดับจังหวัดเราเนี่ยทุกคนพร้อมหมดแล้วทั้งจังหวัดนครพนมคำม่วน แล้วก็หาดติ่งเหลือแต่กระทรวงคมนาคมนะฮะของ3ประเทศจะต้องประชุมกันนะครับก็ทราบว่ากลางเดือนกรกฎาคมเนี่ย รัฐมนตรีคมนาคมของประเทศเวียดนามจะเชิญรัฐมนตรี และผู้หลักผู้ใหญ่ของกระทรวงคมนาคมของ3ประเทศเราไปประชุมกันที่หาดติ่งนะครับ ก็จะทำให้เกิดการ ดำเนินการที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับแต่วันนี้ในเรื่องของการจัดให้มีกิจกรรม การเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ก็จะดำเนินการไปก่อนในลักษณะของการจัดแบบกิจกรรมท่องเที่ยวรถทัวร์ก็สามารถดำเนินการกันได้วันนี้กวางบิ่ง คำม่วนนครพนมสกลนครก็จะมีการลงนามความร่วมมือ กันในวันพรุ่งนี้ที่แขวงคำม่วนนะครับผมก็ได้มอบให้ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่านกุมพลบรรเทาทุกข์ไปลงนามความร่วมมือนะครับก็จะเป็นการทดลองเดินโดยใช้เส้นทางแบบรถทัวร์ไปก่อนนะครับส่วนเมื่อมีการเข้ามาประชุมระดับกระทรวงคมนาคมของทั้ง3ประเทศเมื่อไหร่แล้วนะครับ รัฐบาลกลางของแต่ละประเทศให้ความเห็นชอบเมื่อไหร่แล้วก็จะดำเนินการในเรื่องของการจัดให้มีรถโดยสารต่อไปครับ
ครับผมก็เป็นข่าวดีครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้น วันนี้เราทานข้าวเช้าที่นครพนมแล้วไปทานอาหารเที่ยงส่วนใดก็ได้ของประเทศลาวแล้วก็ไปกินข้าวเย็นที่หาดทรายของเวียดนามผมว่าตอนนี้มันเป็นไม่ใช่ความฝันแล้วครับเป็นจริงขึ้นมาแล้วครับขอบคุณท่านผู้ว่านะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับหลังจากนั้นครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอดิศักดิ์เทพอาจครับ ก็ได้กล่าวสรุปถึงการประชุมนะครับว่าประสบความสำเร็จ อย่างดีแล้วก็ขอบคุณ ทั้ง3ประเทศ 9 จังหวัดที่มาร่วมประชุมในวันนี้เป็นอย่างมาก
นะครับจังหวัดในกลุ่มจังหวัดสนุก หรือกลุ่มที่เรียกว่าจังหวัดสกลนคร นครพนม และมุกดาหาร
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีการประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการลงนามในบันทึก ความเข้าใจร่วมกันทั้ง3ประเทศ9จังหวัดนะฮะ3ประเทศก็มีไทยลาวเวียดนาม ไทยของเราก็จะมีจังหวัดนครพนมสกลนคร บึงกาฬหนองคายครับ ลาวก็จะมี แขวงคำม่วนแขวงบริคำไซ เวียดนามก็จะมี เมืองกวางบิ่ง เมืองฮาติงและก็เงอานครับ
12 giờ chưa, chứng tỏ là kết quả, đây là kết quả của cuộc họp rất là tốt đẹp, tràn đầy tình hữu nghị.
ประชุมทั้ง 9 จังหวัด นะครับ 3 ประเทศ
ครับหลังจากนั้นครับ ก็มีการจับมือแบบประสานกันครับ ไม่ผิดอะไรครับที่มีการประชุมอาเซียนเลยครับโดยการ
นี่คือสัมพันธภาพนะครับแห่งความรักความผูกพัน
ความกระตือรือร้นของทุกฝ่ายครับโดยเฉพาะทางท่านวอกิมเกือนี่
นะครับของผู้บริหาร ทั้ง 9 จังหวัด 3 ประเทศ
นะ
ไทย ลาวเวียดนาม
ท่านมีความสุขครับกับการ ที่มีโอกาส
Trường lớp thầy của vị lãnh đạo
ได้มาประชุมที่นครพนมของเรานะ ครับ
thể hiện
ที่ได้ยินเสียงนะ
cán bộ công tác gần gũi với các tỉnh thành viên đến tỉnh và nước.
ครับ ครับโชว์บันทึกหน่อย ครับหลังจากนั้นก็ยอยจอกดื่มภาษาลาวครับภาษาเวียดนามนี่ เบิร์ดแก้วว่าต้อง ถ้าเป็นภาษาเวียดนามก็จะบอกจำประจำนะถ้าภาษาของลาวเนี่ยก็หมดแก้ว
ครับท่านผู้ว่าบอกนะครับท่านบอกหมดแก้วนะครับ
บอกท่านผู้ออกเกมเกลียวหมดแก้วนะ
บรรยากาศนะครับแห่งมิตรภาพจริงๆครับ
เรียกว่าอบอุ่นและก็มิตรภาพจริงๆครับในการประชุมร่วมกัน3 ประเทศ9 จังหวัดในครั้งนี้ครับหมดแก้วบึดจำบึด
หมดแก้วครับท่านผู้ว่าบอก
ท่านผู้ว่าคิดอยู่ตั้งนานนะเอา ไม่หมดไม่ได้ถ้าหมดลิ้นใหม่นะ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ ค่ะ
ทุกครั้งท่านวอกิมกือนะครับก็จะมีของที่ระลึกมาฝากพี่น้องชาวนครพนมครับซึ่ง ผมจำไม่ได้ว่าท่านมากี่เที่ยวแล้วนะครับแต่ก็ทุกเที่ยวที่ท่านมาก็จะมีของที่ระลึกมาฝากบรรดาพี่น้องชาวนครพนมแล้วก็ผู้ที่ร่วมในการประชุมในครั้งนี้ทุกจังหวัดด้วยนะครับ นะครับเป็นของที่ระลึกจากฮาติงสงสัยจะเป็นภาพถ่ายสวยๆนะฮะจากเมืองฮาติงซึ่งมีทิวทัศน์ติดทะเลที่สวยงามมากเลยทีเดียวครับ ลุงพร้อมนี่เรียกว่าไปบ่อยมาก แล้วก็ ไปทุกครั้งก็จะ มีโอกาสได้ดื่ม เหล้าเขาของหอของทางท่านหัวกิมกือครับสนุกสนาน นี่เรียกว่าน้ำใจไมตรี ที่มี ต่อผู้ที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ทุกท่านนะ ท่าน สมใจเพชรศรีนวลจากแขวงคำม่วน ท่านรองเจ้าแขวงนะ ก็มี2 จังหวัดครับที่ผู้ว่าก็คือ ท่านวอกิมกือจากฮาติงและก็ทางท่านผู้ว่านครพนมของเราครับ
Tiếp theo xin kính mời tỉnh Khammuane trao tặng quà lưu niệm.
ท่านสมใจเพชรศรีนวลก็มีของที่ระลึกจากเมืองคำม่วนมาเหมือนกันมอบให้กับผู้ว่าของเราครับ
Cho ông Sổm Tay Phet Sĩ Nuôn, Phó Chủ tịch tỉnh Khăm Muộn, trưởng đoàn đại biểu tỉnh Khăm Muộn.
ครับแล้วก็มอบให้ ทุกจังหวัดครับที่มาร่วมในวันนี้ครับ ไม่ทราบว่าข้างในเป็นอะไรครับ ของขวัญของฝากข้างในจะเป็นอะไรไม่สำคัญกับเทวแต่ที่แน่ๆก็คือหัวใจเราให้กันทุกคนแล้วครับสำหรับในวันนี้ครับทั้ง3 ประเทศ7 จังหวัดครับท่านผู้ชมครับ สุดท้ายครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้นำทั้ง9 จังหวัดนะคะครบถ้วนค่ะแล้วก็ขอได้รับความขอบคุณนะคะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะท่านอดิศักดิ์เทพอาจและ
ครับท่านกงสุลใหญ่ที่สุวรรณเขตนะครับก็มาร่วมในการประชุมผู้บริหารระดับสูง ที่นครพนมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
Tỉnh Nkhon Phanom đã vui mừng đón tiếp các vị tổng lãnh sự một số địa điểm của tỉnh Nkhon Phanom.
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือภาพแห่งความ
Và chúng tôi
ประทับใจนะฮะ
xin thông báo rằng thời gian
ก็เรียกว่าอยากจะถ่ายภาพกันนานๆนะเพราะว่าครั้งหนึ่งมาที่นครพนมแล้วมีความประทับใจอย่างไรนะฮะ
chúng ta bắt đầu du thuyền vào khoảng 15 giờ. Do vậy xin lỗi khoảng 17 giờ.
เนี่ยก็จะได้เห็นนะครับทั้งภาครัฐ
Cho nên là
เอกชนด้วยนะครับ
xin kính mời các vị
ที่มาร่วม ถ่ายภาพ
chuẩn bị đến điểm đu thuyền
เพื่อ ที่จะได้ จดจำบรรยากาศแห่งความ
vào trước lúc 17 giờ chiều hôm nay.
ใกล้ชิดและความสนิทสนมในฐานะที่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงและก็ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งวันนี้ไม่มีการแถลงข่าวนะผมจะได้ สัมภาษณ์ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอดิศักดิ์เทพอาจนะฮะว่า
Chúng ta sẽ bắt đầu du thuyền và thuyền sẽ xuất bến
ข้อ บันทึกตกลง หรือว่าข้อ บันทึกความ
vào lúc 17 giờ.
ทำความเข้าใจร่วม กันนั้นมีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ
Cho nên là đề nghị các tỉnh.
ข้าพเจ้าชื่อสมใจเพชรศรีนวล ห้องเจ้าแขวงแขวงขมวนได้มีโอกาสมาร่วมในกองประชุม คณะผู้แทนระดับสูงของ3ประเทศ9แขวง ซึ่งสุดนี้เป็นครั้งที่18ซึ่งแม่นแขวง ซึ่งแม่นจังหวัดนครพนมเป็นเจ้าภาพในการจัดขึ้น กัสันเห็นว่ากองประชุมสุดนี้ก็แม่นการทบทวนคืนเกี่ยวกับมาบทบันทึกที่ได้เซ็นกันอยู่แขวงบุรีคำไซในปีกายผ่านมานี้ พวกเราก็ได้มีการทบทวนเรื่องความสะดวกความยุ่งยากสิ่งคงค้างและปัญหาต่างๆพร้อมกันนั้นก็ได้ มีการ ปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนคำคิดคำเห็นเกี่ยวกับ วิธีการที่จะดำเนินในปีต่อไปเนาะกันสั้นอยู่ในบรรดาจุดเด่นๆของปีต่อไปนี้พวกเราจะเว้าถึงการขนส่งโดยสารและการขนส่งแบบเช่าเหมาการท่องเที่ยวของแขกระหว่าง3ประเทศนี้เพื่อเปิดโอกาสกว้างออกอีกให้เขาเจ้าได้มีโอกาสได้ ไปมาหาสู่ด้วยความสะดวกสบาย และจุดหนึ่งอีกก็แม่นพวกเราจะได้เกี่ยมการเกี่ยวกับ ประเทศของพวกเราจะได้เข้า สู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2015 พวกเราต้องได้เกี่ยมความพร้อมว่าพวกเราสิเฮ็ดแนวใดเนาะเพื่อให้มันสอดคล้องกับ ระเบียบการของ AEC และก็ นำใช้ผลประโยชน์นำใช้สิ่งท่าแห้งที่พวกเรา มีท่าได้เปรียบเพื่อนำผลประโยชน์มาให้ประชาชนก็คือภาคธุรกิจอยู่ใน3ประเทศของพวกเราหรือใน9แขวงนี้เนาะและจากนั้นปัญหาอื่นๆพวกเราก็เว้ากันเรื่องการร่วมมือ ทางด้านต่างๆเช่นการศึกษาสาธารณสุขการเกษตรหรือว่าการขนส่งหรือว่า ภาคส่วนอื่นๆเนาะไปพร้อมกัน
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พร้อมพันธ์ทีวีพาท่านผู้ชมมาที่โรงแรมนครพนมริเวอร์วิวนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองคนสำคัญเลยทีเดียวครับเพราะว่าจังหวัดนครพนมโดยทางท่านอดิศักดิ์เทพอาจครับจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม3ประเทศ9จังหวัดครับและใน1จังหวัดนั้นพิเศษมากก็คือเมืองฮาติงครับซึ่งเป็นเมืองคู่แฝดกับนครพนมโดยเฉพาะท่านวอกิมกือมานะฮะแหมวันนี้พิเศษมากๆเลยครับสาวสวยของเรามาจัดเตรียมการต้อนรับครับมาจากไหนครับ
ค่ะมาจากโรงเรียนอนุบาลนครพนมค่ะ
เอาละครับสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศในการต้อนรับครับท่านครับ ครับท่านผู้ชมครับสวยมากๆเลยทีเดียวนะสำหรับสาวจากโรงเรียนอนุบาลแต่เห็นเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นสาวไทยครับเป็นสาวเวียดนามมาจากเมืองฮาติงครับสวยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราดูแล้วก็เผินๆก็เหมือนคนไทยนะแต่ว่าสวยมากๆครับ ครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับเราจะเรียนถามท่านผู้ว่าถึงการประชุมในครั้งนี้เพราะว่าถือว่าสำคัญเลยทีเดียวนะครับในการจัดการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุม3ประเทศ9จังหวัดนะฮะซึ่งถือว่านครพนมเป็นเจ้าภาพครับเดี๋ยวเราจะไปทราบก่อนใครนะครับว่าในการประชุมมีอะไรบ้างครับไปเรียนถามทางท่านอดิศักดิ์เทพอาจครับ
การประชุม ของ3ประเทศ9จังหวัด ผู้ใช้เส้นทางหมายเลข8กับหมายเลข12นะครับก็มีเวียดนามก็3จังหวัดเงอานกวางบิงแล้วก็หาติง ลาวก็คำม่วนนะครับบริคำไส ประเทศไทยก็นครพนมสกลนครนี้ หนองคายบึงกาฬเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของ การแลกเปลี่ยนทางด้านการท่องเที่ยว แลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรม แลกเปลี่ยนทั้งเรื่องของการทุนการศึกษา แล้วก็เรื่องของการคมนาคมขนส่งเนี่ยเป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะพูดคุยกันนะครับว่า ทำยังไงให้3ประเทศ9จังหวัดนี้สามารถที่จะคมนาคมขนส่งไปได้ กันได้โดยง่ายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวนะครับรถทัวร์หรือรถโดยสารประจำทางในโอกาสต่อไปเนี่ยต่อไปก็จะ ทำให้เกิดความง่ายขึ้นนะครับ
กับบทสรุปนั้นนะครับ
โอ้โห
ในส่วนที่สอง คือในเรื่องของบทบันทึก
ขนาดซูมนะเนี่ย
การประชุมของคณะผู้บริหารระดับสูง3ประเทศ9จังหวัดเห็นว่าด้วยการทำงานนะครับอย่างใกล้ชิดกันนะครับของทั้ง3ประเทศ9จังหวัดของเราอย่างนี้นะครับ
เบ๊ะเลย
จะทำให้
ครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นการประชุมที่สมบูรณ์ครับในเรื่องของ
ทั้ง3 ประเทศและ 9จังหวัดของเรา
การนำเสนอเพราะว่าแต่ละจังหวัดก็จะนำเสนอ
จะมีความร่วมมือ นะครับใน
ปัญหาต่างๆครับเพื่อที่จะเข้าสู่ที่ประชุม
ทุกๆด้าน อย่างใกล้ชิดและแนบแน่น
และได้รับการแก้ไขและโดยเฉพาะ จังหวัดที่อยู่ตามแนวชายแดนนั้นสมควรอย่างยิ่งครับที่จะมีการประชุมอย่างนี้
ยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะส่งผลให้เราจะร่วมกันก้าวเดินไปสู่
เพราะอย่างน้อยๆจะได้แลกเปลี่ยนถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นและสิ่งที่มันดีงาม
การพัฒนา นะครับและความเข้มแข็ง
ในการที่จะทำกิจกรรมร่วมกันครับ
อย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปครับ
ทั้ง 3 ประเทศและ9 จังหวัดของเราครับ
ขอบคุณมากครับ
และในขณะนี้ครับทางผู้แทนของ เมืองกวางบิงซึ่งอยู่ห่างจากนครพนมของเราไม่ไกลนะครับ เรามีโครงการ วันเดียว กินข้าว3ประเทศวันเดียวเที่ยว3ประเทศ ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับ ในกวางบิงก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้นะก็ เป็นจังหวัดที่มีการไปมาหาสู่กับจังหวัดนครพนมของเรามากที่สุดเลย เพราะว่าถนนหมายเลข 12 ในลาวเนี่ยสะดวกมากเลยทีเดียวครับ
Chiều nay của ngày mai là cái số với là cái
ท่านนายกสมโชคถือว่าเป็นเจ้าของโครงการวันเดียวเที่ยว3ประเทศนะครับ ซึ่งก็ถือว่า วันนี้ท่านได้มีโอกาสมาร่วมประชุมที่ การประชุม3ประเทศ 9 จังหวัดในวันนี้
Đại sứ rồi có đại diện của Bộ Kinh tế của Lào
ที่มีท่าน ชาญยุทธประพงศ์ครับ
thì đây có đặc biệt ở Thái Lan đây hình thành rất tốt rồi, những chỉ tiêu ước lượng hợp lý, cho nên là nó chưa ổn. Thì như vậy tức là lĩnh vực về văn hóa rồi khoa học, công nghệ môi trường vân vân, thì tôi thấy là rất cần thiết mà chúng ta vừa bán điều tra. Thì tôi hôm qua đi là đúng 3 tiếng rưỡi hồ, tức là 9 giờ tôi đi mà 12 rưỡi họ là điều nhất chúng ta cũng không có như vậy. Cho nên là để vấn đề giao thông vận tải hoạt động nhiều sâu hơn. Còn là chúng tôi cũng không nối đàm phán sâu hơn về các vấn đề liên quan đến từng lĩnh vực và chúng tôi cũng phát triển đến số.